สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนี่ เรามากินกัน เรามากินกัน นี่ เป็นไง เยอะไหม นี่ลูกใหญ่ๆด้วย นี่เดี๋ยวรัดกินให้ดูนะคะ เดี๋ยวรัดกินให้ดูเนาะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืม อ๋อ อืม อืม ใหญ่มากค่ะ นี่ นี่ ดูมีผึ้งด้วย อืม มีผึ้งด้วย อุ้ย ไปเรากลับกล้องกัน กลับกล้องกันนะคะ นี่ อืม อืม เอาเดี๋ยวให้ดูของรัฐ นี่ จริงๆนะคะ ถ้าให้เอาเปลือกออก เอาตรงนี้ออกแล้วก็ กินอย่างตรงนี้ อืม อร่อย อืม ลูกใหญ่ แต่ว่าอยู่ในนี้ใหญ่กว่า แล้วก็ต้อง เอาอันนี้ออก อืม อืม นี่ นี่นะคะ ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ เดี๋ยวเราเก็บลูกใหญ่ๆเนาะ อืม มีแต่ลูกใหญ่ๆ อืม คนนั้นยังเดินอยู่เลย นี่ อร่อยไหมคะ อืม อืม อร่อยไหมคะ ดีลูกนี้ ลูกใหญ่มาก ไป เราก็จะไปเป็นล็อกๆเนาะ เราจะหาล็อกกิน เราจะหาล็อกที่แบบแดดโดนนิดนึงเนาะ มันจะหวานนะคะ อืม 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 ลูกใหญ่อะ เรามานั่งอยู่ตรงนี้ อืม อืม อุ้ย อืม ตรงนี้เต็มเลยนะคะ อืม อืม พอเรามาเจอตรงที่มันโดนแดดอะค่ะ มันจะทำให้ รสชาติมัน อืม ตรงนี้จะเป็นสายพันธุ์ อ่า เบนนี่ เบนนี่ฮกเปนะคะ ลูกแดงๆ เด็ด อืม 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 รัดเข้าบ่อยนะ ล็อกไหนรัดเข้าบ่อยนี่ อืม